รถเล็กไซส์มินินะคะ บอกเลยว่ามินิสมชื่อนะคะ บอกเลยใครที่หาอยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดสีสวยๆแบบนี้เจ็บๆแบบนี้ห้ามพลาดค่ะไปชมกันเลย ติ้ง นี่ค่ะ Mini Cooper นะคะ อาร์ ห้าหก เครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะกำลังเครื่องดีสุดๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวปี สองพันสิบสอง มาในราคาสุดพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับ Mini Cooper สีแดงคันนี้เลยนะคะ ที่อยากจะนำเสนอคุณลูกค้าบอกเลยนะคะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้น นี่เลย สีแดงสลับดำกับสติกเกอร์ของเขาแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัว change แล้วด้วยนะ ตัวไฟนะคะ จะเป็นไฟใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ แอล ซี ไอ เนาะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่าง ที่สำคัญจะเด่นๆตรงนี้เลยนะคะ ตัวหลังคาของเขาจะเป็นสีขาว เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า นี่เลยมาพร้อมกับแม็กมินิของเขาเองเลยนะคะ แม็กเดิมจากศูนย์ยางปีใหม่พร้อมใช้งานนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบเจ็ด เลย ตัวไฟด้านข้างเขาจะอยู่ตรงนี้นะ ตัวกระจกนะคะก็จะเป็นสีดำ piano black นะคะ สลับกับด้านข้างตรงนี้ของเขานะคะ ซึ่งดีไซน์แบบดูหรูหรานะคะ ทันสมัยสไตล์มินิของเขาเองนะคะ เลื่อนมานิดนึงนะคะ ตัวเปิดนะ อันนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวด้านข้างของเขา อันนี้ก็จะเล่นโครเมียมมาเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัว สาม ประตูนะคะ เป็นฮัชแบ็กสามประตูนะคะ เอฟ ห้าหก เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่เลยโลโก้อยู่ครบทุกจุด ส่วนด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดเลยนะคะ ด้านในของเขานะคะ บอกเลยว่าหลาย ๆ คนบอกว่า อุ๊ย มันตัวเล็กแบบนี้มันจะจุของได้เยอะหรือเปล่า นี่นะ มันสามารถพับเบาะลงไปได้แบบนี้เลยนะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งสมกับตัวรถเขานั่นแหละนะ แต่ว่าก็ถือว่าจุของได้เยอะพอสมควรเลยนะคะสำหรับด้านหลังจุใจแน่นอนนะ เดี๋ยวพาไปดูออปชันด้านในว่าเขามีอะไรบ้างไปดูความเรียบร้อยด้านในกันบ้างค่ะปะ นี่เรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ ข้างนอกสีแดง ข้างในก็สีแดงเหมือนกัน แต่ดูสปอร์ตไปกว่านั้นก็คือมันจะเป็นโทนสีแดงดำนะคะอ่ะแล้วดูคอนโซลด้านหน้านะ ตรงนี้นะคะ จอหน้าปัดของเขานะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ สไตล์มินิเลื่อนลงมาจะเป็นโหมดแอร์ออโต้นะคะ เลือกปรับใช้งานกันได้เลย เลื่อนลงมาด้านล่างหน่อยก็จะเป็นโหมดของด้านข้างแล้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปลดล็อกแล้วก็จะเป็นในส่วนของกระจกนะคะ ด้านหน้าพวงมาลัย multifunction พวงมาลัยสามก้านแบบนี้เลยนะคะ มี paddle shift ด้านหลังนะคะ ใช้งานได้ปกติทุกจุดนะ ในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่า เลื่อนมานิดนึง ก็จะเป็นเบาะหนังสลับผ้านะคะ ก็จะเป็นสีแดงดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะแบบ bucket seat ห่อหุ้มสรีระตัวเราแบบนี้นะ ก็ถือว่าเรียบร้อยดูดีไม่มีตรงไหนฉีกขาดแต่ว่าตรงไหนที่ลูกค้าเห็นว่ามันไม่เรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าเรามีการเก็บงานให้นะ เพราะรถคันนี้เพิ่งได้เข้ามาแล้วก็มานำเสนอลูกค้าแบบสดๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไอพาดูด้านหลังบ้างดีกว่านะคะ ลองไปนั่งดูว่าเป็นยังไง ก็ถือว่าไม่ได้คับแคบนะ ก็เป็นเบาะเป็นเหมือนรถเก๋งคันหนึ่งอะค่ะที่สามารถนั่งด้านหลังได้แบบว่าไม่ได้คับแคบไม่ได้รู้สึกว่ามันเบียดกันจนเกินไปเพราะว่าห้องเครื่องโดยสารเขาไอตัวรถมันค่อนข้างที่จะโปร่งและคันนี้นะคะ จุดรักษาความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์หรือแอร์แบ็กนะเขารอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะส่วนด้านหลัง ด้านหน้าว่าตึงแล้วนะ ด้านหลังแทบจะไม่มีคนนั่งเลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ถือว่าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรถปี สิบสอง ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับ Mini Cooper คันนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก อาร์ ห้าสิบหก คันนี้นะคะ ในราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ ยังมีเอ่อที่จัดไฟแนนซ์ที่สามารถจัดได้เต็มอยู่นะคะ คันนี้ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ
Okay.
ไม่ว่าจะเป็นยอดจัดเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ให้ลูกค้าได้แบบเต็มๆเลยนะสำหรับคันนี้สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดค่ะ ตอนนี้นะคะของเรามีให้เลือกมากกว่า เจ็ดร้อย คันแล้วลองเข้ามาดูไอบอกเลยว่าลูกค้าต้องได้รถกลับบ้านแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครสนใจไอฝากกฤษฎากู๊ดคาร์ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย